ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมากินอาหารอีสานแบบแซ่บๆเลย เราอยู่กันที่ร้านส้มตำ20 สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ ไปดูเมนูกันว่าวันนี้เมนูที่ร้านเขาจะเป็นอะไรบ้างและน่ากินแค่ไหน มากินกับเธอด้วยนะ ขอบอกไปเร็ว
คือเอางี้นะเห็นในคลิปมาบ่อยมากร้านส้มตำ20 วันนี้ฉันได้มากินแล้วแก เมนูแรกของเรามาแล้วค่ะทำเสิร์ฟไวมากไข่ตุ๋นทะเลภูเขาไฟลาวาแล้วก็นี่เลยค่ะส้มตำ20 ตามมาติดๆกับยำลาวแซลมอนสีส้มอร่ามมากแล้วก็นี่ตำยำซัวเจ้าสมุทรแกชื่อกระเทยมาก และตามมาติดๆกับกุ้งเผาเมามันจะสั่งมาครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะปลาทับทิมนึ่งแจ่วตัวโตๆใหญ่ๆๆๆแล้วก็โคตรยำหอยนางรมคือกลับเยอะแล้วค่ะต้องมีอะไรน้ำๆสดๆบ้างค่ะแจ่วฮ้อนรวมมิตรแล้ววันนี้ฉันมาเจอพี่หมวยโซโฮด้วยนะแกรสเกิดตัวจริงสวยมากสวยมาก และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารทุกอย่างที่พี่ๆสาวไปหกสั่งกันมาแล้วแกวันนี้จะกินหมดหรือเปล่าอีดอกก็สั่งเยอะมาก ก็อีดอกดูแต่ละอย่างสีหน้าตาอาหารเขาว่าน่ากินสุดๆไปเลยอยาสั่งอย่างเดียวมันไม่พอป้าอุตส่าห์ได้มาทั้งทีก็ต้องสั่งให้ครบรส